บักข้ามึงไอ้ไปซอกกูกับมึงก็เฮ็ดบาปเฮ็ดเวรกูแท้เนาะ
เอา เอามันก็จะที่ตัว
โอ้ยส่งกูดีๆมึงก็บ่ส่งนั่งเบิ่งในขี้ต้มในเมีย
สมโอห้องไก่จะพ่อกินแล้วได้เท้า โอ้ยใหญ่แล้วได้หนีไก่จะพ่อกินแล้ว
บ่ได้กินคือเก่าล่ะแม่เฒ่าคิดที่
ไว้ก็ลักเอาละเนาะเจ้าก็สร้างว่าแหม่เขานี่ ยามเราบ่มาเขาก็ลักต่อยกินฮะ
นี่นี่นี่ สิเฮ็ดจะได้นี่กับรถนี่แหม่
หอยมันปู
ขายของห่างด้วยบ่เนาะ
ขายของห่างตัว
อุ้ยแม่เฒ่าดาวอีกล่ะ
เอาก็เล่ามาเจ้าเจ้าก็ขายแต่ยามเราบ่อยู่ติเนาะ
สู
ยังล่ะ
สูสูยากอยู่บ่
บ่เป็นหยัง
บอกผัวมึงไปส่งกูเนี่ยกูอยากเมื่อเฮือน
รถมึงไปใส่
โอ้ยรถกูยางหัวจอดอยู่ร้านค้าพุ่น
มึงสิเมื่อ
เออไปส่งกูเนี่ยกูขานยางแม่มันไกลเติบอยู่ได้ซ้ำกูสิเข้าไปในบ้านอีก ไปส่งกูเนี่ย ผัวมึงไปส่งกูเนี่ยข้าวเดียวนึงมันเป็นอีหยัง
บ่ได้
เอา
ไอ้ผัวกูไปกูกับไปคือกัน
เอากูสินั่งใส่มึงไป
ถ้ามึงมาให้กูไปนั่งกูก็มาให้ผัวกูไปกูให้มึงสอนผัวกู
โอ้ยอย่าดีบัดสิหึงเนาะก็ลาไปส่งซื่อๆก็ได้
เอ้าผัวกูเนาะเอียนี่แหม่ ถ้ามึงมาให้กูไปนั่งกูก็มาให้ผัวกูไป
เออไปก็ไปมึงแต่ว่ามึงสิไปจังไดมึงบอกมีแต่พอองนี่แหม่มึงคือเบิ่งมึงสิไปจังได
ห้านั่งข้างหน้าเด้อ
นั่งข้างหน้าจะได้สิครับได้บ่ กอดองค์ที
โอ้ต้องคือว่าบาเมาแท้ ถ้าเฮาบ่ให้เฮาไปนั่งเฮาบ่ให้มันโตไปส่งมัน
ข่อยขึ้นออกแล้ว เดี๋ยวข่อยไปต้นหมากแป๊บเดียว
ไปต้นหมากไปเฮ็ดหยัง
เออ
เออ
เออนั่นละคือเก่านั่นละ
มึงไปยังต้นหมากเก็บหมากให้อีแม่บ่
ตานี่ละเดี๋ยวแป๊บเดียว
มึงจะไปเก็บหมากให้อีแม่บ่
โอ้โหน้ำมันแล้วถามมันอยู่นี่ละถามมันอยู่นี่ละ
มาแม่บ้านนี่
ไปละบอกมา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 
เออสิพากูไปจังไดเนาะบาดนี้
อิหยังละเท้าเนี่ย
ไปป้านั่งสุดท้ายเมื่อกี้แหละเจ้าก็นั่งนี่
เอา
นี่เจ้านั่งนี่
เอาคืนมันคือหันมันคือหัน
เอากูก็สินั่งได้จูก็เฮ็ดบาปกูแท้
เอาอีนี่เขามึงมาคืนแล้วมึงที่ย่างเมื่อทัน
เอามึงก็เฮ็ดบาปกูแท้กูสินั่งท่าใด
นั่งกันขั้นละนั่งคือสมัยเป็นเล็กน้อยนะ
โอ้กูกับพ่อพ่อองนะสู
จับดีๆนะ
ไปดีไหน
พร้อมแล้วว่ามึงพร้อมแล้วว่า
พร้อมแล้ว
จับเลยนะจับเลยนะ
โอ้ยสิพากูไปจังไดนะ โอ้ยบ้ามึงเอ้ยเฮ็ดอีหยังอะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยกูจะหาเรื่องมาเนี่ยเฮ้ยมาฆ่ากู โอ้ยมาฆ่ามึงไอ้ไปซอกกูกับมึงก็เฮ็ดบาปเฮ็ดเวรกูแท้เนาะ
เอา เอามันก็จะที่ตัว
โอ้ ยส่งกูได้ดีมึงก็มาส่งนั่งเบิ้งในขี้ต้มในเมีย ไอ้เหี้ยนี่ มวนข้ากระพวงเฮ็ดบาปกูบ้างกูจะเบื่อจังไดบ้างบ้าง
ไอ้นี่ ผู้ว่าคิดตอนมันยังก็มาลุกคืนเลย
เออ
มาลองยังไงมึงมาพวงขับรถเนี่ยอุ้ยเฮ็ดบาปกูขับพอดบางเนี่ยอุ้
นี่โอ้ ย โอ้
ย
ย
จะแม่นกุหลาบแล้วหน้าปะข้างเอ้ย
แผลได้อีก